สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายใน map ขุดดินกันต่อนะครับภายในคลิปนี้ก็จะมาสานต่อจากในคลิปที่แล้วเหมือนเดิมนะฮะกับการตามล่าหาเหล่า Mystic แล้วก็ในคลิปนี้ขอเพิ่มมาหน่อยละกันกับ Secret ความลับนั่นเอง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะหน้ากล้องเอ่ยหลังกล้องเอ่ยยังไม่ได้เลยนะครับมันได้ยากมากๆคือต้องบอกก่อนนะว่า Secret เนี่ยเจอได้ทุกเกาะนะครับมันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยว่าจะได้ไหมอันนี้ก็ยังคงตามหาอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนวันนี้ก็มาเดี๋ยวมาไล่เรียงกันก่อนว่าผมเจออะไรมาบ้างในโนกวิวนี้นะครับผมเจอไอ้นี่ไปแล้วนี่นิวเคลียร์แต่อีกอันนึงก็ยังไม่เจอนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ permafrost กับเจ้าแมงมอสนั่นเองเจอไปแล้วราคาโคตรสูงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานสักแห่งแต่น่าจะได้ยากแบบยากอ่ะผมยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยภายในเซิร์ฟเวอร์นี่แหละยังไม่เคยเห็นเลยที่อยู่ดีๆก็ถือออกมาให้เห็นนะเดี๋ยวในคลิปนี้ถ้าอีเวนต์ในดินแดนที่เลวร้ายเกิดนะครับผมอาจจะไปหาเจ้าหนอนยักษ์นะก็คือตัวนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับค่อนข้างใหญ่มากๆใหญ่กว่าแมมมอสอีกนะครับ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนแต่ UFO นี้ก็น่าสนใจนะพบเฉพาะในเวลากลางคืนซะด้วย อันนี้เล็งไว้ก่อนและตอนนี้ก็เกิดอีเวนต์ UFO แล้วด้วยเนาะกลางคืนเนาะ โอ้อีกสักพักเลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปที่ดินแดนที่เลวร้ายก่อนนะครับผมจะสลับไปแล้วกันเนาะระหว่างเกาะนู้นแล้วก็อีกเกาะหนึ่งที่ผมอยากจะเจอก็คือตัวนี้นะปราสาทโจรสลัดกับสิ่งนี้นั่นเองมันมีแค่อันเดียวนะครับผมก็ว่าจะไปเก็บหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันขอมาเอา UFO ก่อนเจอได้เฉพาะตอนกลางคืนนะ มาและแม่เหล็กผมก็ยังไม่ได้ซื้อด้วยเกาะนี้ก็ไม่น่าจะมีนะขอดูหน่อยซิผมเหลืออะไรบ้างเนี่ยเมืองอันนึงรังสีอันนึงโอ้โหชีวิตเก็บไว้แล้วกัน <laughs> ใช้ฟอสซิลดีกว่า 14% ก็ยังดีแล้วก็สิ่งนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกที่มันมีทุกคนจำได้ไหมครับที่มันมีวงเล็บบวกเปอร์เซ็นต์ด้านหลังอะอย่างของดวงจันทร์นี่บวกเยอะเลยนะครับถ้าใครจำกันได้ผมเข้าใจแล้วนะมันเป็น buff เฉพาะเกาะ ก็คือถ้าไปอยู่ในเกาะเกาะนั้นนะบางพวกมันก็จะมี buff เพิ่มขึ้นมาโอเคก็แจ๋วไปเลยเนาะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งขุดก่อนแล้วกันรอตอนเช้าค่อยว่ากันอยากได้เจ้าตุ่นด้วย <laughs> อยากไปเปลี่ยน buff หน่อยเดี๋ยวขุดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะก็คือเรื่องสถานะการติดมันคือติดไอเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับก็คือไอเทมติดสถานะต่างๆเนี่ยอย่างเช่นไอเทมอันนี้ของผมที่ขุดมาได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะติดไฟซึ่งไฟเนี่ยจะทำให้ไอเทมนั้นนะราคาสูงขึ้นซึ่งพวกที่ได้จากอุกกาบาตอันนี้ของผมเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะครับที่เราจะได้นะก็คือไอเทมกลายเป็นแมกมาอย่างแมมมอสของผมอะอันนั้นนะคือแมกมานะกับอีกอันนึงคือติดไฟธรรมดาโอกาสที่จะติดก็อยู่ที่ ได้ legendary นะครับ เดี๋ยวนะผมพูดถึงไหนแล้วนะ แมกมาก็คือแมมมอสที่ผมเคยได้ไปนะ ลักษณะก็จะคือเปลี่ยน texture ทั้งร่างกายเลย กับอีกอันนึงคือติดไฟก็คือก็เป็นการที่ไฟมอดไอเทมนั่นแหละ ซึ่งโอกาสที่จะติดไฟจากพวกอุกกาบาตอันเนี้ยจะอยู่ที่ 75% นะครับ ส่วนที่ไอเทมจะกลายเป็นแมกมาก็จะอยู่ที่ 25% ด้วยกัน ซึ่งจากที่ผมไปดูเนี่ย ถ้าไอเทมติดแมกมานะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 3 เท่านะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือเพิ่มสูงที่สุดแล้ว คิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กับอีกอันนึงคือติดไฟอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าไหร่ มันจะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 1.25 มั้ง ประมาณ 1.2 อะไรพวกเนี้ยแถวๆเนี้ยไม่ 1.2 ก็ 1.3 อะเอาเป็นว่าเพิ่มไม่เยอะแล้วกัน เดี๋ยวนะ เช้ายังเนี่ย ถ้าดูจากดวงจันทร์ก็ยังไม่เช้านะเดี๋ยวขุดสักแป๊บแล้วกัน <laughs> ขุดไปพูดไปเพลินๆ ก็ตามนั้นครับเกี่ยวกับการที่ติดแมกมาติดไฟเนาะเช้าและเกาะนี้ไม่ได้แล้วนะครับ UFO เนาะต้องมาขุดตอนกลางคืนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลประกอบการที่ผมขุดมาได้ตอนนี้เนี่ยจะได้เท่าไหร่กันบ้างนะ ผมได้ Legendary ถึง 2 อันเลยนะครับ ถือว่าแจ๋วไปเลย แต่ราคาก็ไม่ได้สูงเนาะมันแค่ติดไฟหวัสดีฮะ ผมต้องการขายได้ 3,800 ก็โอเค ก็โอเค ไม่ได้แย่เดี๋ยวไปเกาะโจรสลัดกัน มาเกาะนี้ดีหน่อยนะครับ มีไอ้นั่นด้วยที่ขายแม่เหล็กหวัสดีครับ ซื้อแม่เหล็กหน่อยฮะ ต้องการเยอะๆ รอบที่แล้วผมซื้อมา 50 กล่องเนาะ รอบนี้จัดไป100 กล่องเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวนะ เอาสูงสุดได้แค่ 50เดี๋ยวซื้อ 2 รอบก็ได้ เรียบร้อย โอ้โห ซื้อมาเยอะมากๆ รอบนี้ นั่งเปิดกันต่อ โอเค โอ้ เพียบเลย เพียบเลย ดูซิได้อะไรมาบ้างนะครับ ฟอสซิลโห เพิ่มมาเป็น 229 พวกการันตีก็คงไม่เพิ่มหรอกเนาะ ไม่หวังแล้ว <laughs> ระดับเมืองนะครับ เพิ่มมาเป็น 56 ก็ไม่ได้เยอะนะ รังสีเพิ่มมาเป็น 34 ไม่ได้เยอะเลย เดี๋ยวใช้รังสีได้แหละ เพิ่มอยู่ที่ 39 ก็ไป let's go เดี๋ยวนะผมได้พูดถึงเรื่องนี้ไปยังเจ้าตัวตุ่นที่ได้ในคลิปที่แล้วอะที่เป็นราชาตุ่น ผมไปดูมาแล้วนะครับ ไม่ได้การันตีระดับ 3 นะ แต่ว่าจะการันตีตั้งแต่ระดับ 2 จนไปถึงระดับ 3 ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมคาดเดาไว้นะว่ามันมีอยู่ 3 ระดับเนาะนี่ครับทุกๆคน นี่เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่าง อันนี้คือแมกมานะ ดูราคาครับ 1,700 เพิ่มมาสูงมากๆ น้ำหนักแค่ตีดเดียวเองนะครับ ส่วนที่เป็นแบบติดไฟก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ คือ texture ของไอเทมเนี่ยจะไม่เปลี่ยน แต่ว่าจะมีไฟติดกับที่เป็นแมกมาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง โอเค ลุยกันต่อ กระเป๋าผมเยอะมากๆ ต้องได้บ้างแหละ อันนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆได้เปรียบเทียบกันหน่อย นี่ครับ อันนี้คือแบบติดไฟธรรมดานะ เห็นไหมติดไฟธรรมดาไม่ได้เป็นเปลี่ยน texture ราคาจะอยู่ที่ 700 กว่าๆแต่พอเป็นแมกมาปุ๊บ ในน้ำหนักที่ใกล้ๆเคียงกัน ราคาขึ้นไปสูงมากๆก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าราคามันต่างกันขนาดไหนเนาะไปกันต่อ let's go โอ้ย โอ้โห เต็มไปหมด ก็ได้ Legendary มา 2 อันมั้งใช่ก็คืออันนี้นะครับเป็นเรืออยู่ในแก้วน้ำแบบนี้เลยแล้วใหญ่มากนะกับอีกอันนึงคือมงกุฎครับนี่มงกุฎเป็นแบบแมกมาด้วยนี่เจ๋งมากๆราคาเท่าไหร่นะ 4,500 โอ้โหเยอะจัดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่ผมขุดมาเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้จึ๊บจึ๊บ4หักออกแล้วก็ได้มาทั้งหมด96 ไอเทมด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะรอบนี้โอ้โหตึงมากไม่ออกเลยนะครับไม่ออกเลยที่เป็นระดับ mythic เนี่ยจนแม่เหล็กดีๆของผมมันหายไปหมดแล้วต้องมาใช้ฟอสซิลมา1 2 3ปั๊บ 28,000 โอ้โห คือมันน่าจะราคาสูงกว่านี้นะถ้าผมไปขุดในเกาะ permafrost เนาะแต่ผมต้องการ mythic ในนี้ไงอ่ะต่อเนื่องกันต่อครับโอเคโอเคโอเค กว่าอีเวนต์หนอนยักษ์จะมาอ่ะไป let's go ไปหาหนอนยักษ์กันนะครับคือคิดว่าน่าจะได้ง่ายกว่าอย่างน้อยๆก็ได้ง่ายกว่าตรงนี้นั่นแหละเพราะว่าหนอนยักษ์นี่มีอีเวนต์เนาะเอ้ยเหมือนผมเห็นหนอนนะตะกี้นี้นี่ไงมีพื้นที่เลยนะครับนี่มีหนอนอยู่อ้าวโหโอ้โหแม่เหล็กอันดีๆไม่มีเลยอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ผมมั่นใจในที่ขุดของผมว่าน่าจะได้นะผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเพื่อนขุดได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ด้วยหรือเปล่านะที่ผมหมายถึงเนี่ยคือมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่นะ เรียบร้อย โอ้ยล็อตที่2แล้วนะครับที่ขุดจนเต็มกระเป๋านะอีเวนต์ก็จบไปแล้วนะครับไม่ได้นะเดี๋ยวมาดูแบบคร่าวๆแล้วกันว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับก็ดูแบบรวดเร็วไปเลยแล้วกันนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยรอบนี้ผมได้เจ้าตุ่นเยอะมากๆนะครับนี่ครับตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมได้ไอ้นี่มาด้วยนี่ครับราชาตุ่นแล้วก็ได้ตุ่นมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวที่เหลือผมขายทิ้งให้หมดเลยอ๋อแล้วก็ได้อุกกาบาตมาด้วยนะครับอีเวนต์มันเกิดมาพอดีก็เลยไปขุดมานี่ตรงนี้อ่ะไปขายดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่สวัสดีครับมีของขายมาเพียบเลยได้เท่าไหร่ครับ 19,000 19,000 โอเคอ่ะมีของเบนสันก็กดมาให้หมดเลยได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อยโอเคครับในเมื่อผมได้เจ้าตุ่นมาเพียบเลยนะฮะได้มาถึง3ตัวด้วยกันนะครับเป็นธรรมดา2แล้วก็ราชา1มาสิ่งที่ผมต้องการคือโชคนะครับขอแค่โชคตั้งแต่ระดับ2ขึ้นไปอ่ะแค่นี้พอไม่ขออะไรมากมายมาเดี๋ยวผมจะยื่นที่เป็นราชาไปก่อนนะซึ่งจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยมันมีอยู่9 buff ด้วยกันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับมีอยู่9 buff ด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโชคนะครับขอแค่โชคเลยครับพี่ชายอ่ะราชาตุ่นนี้การันตีระดับ2ถึง3นะครับจัดไป let's go ขอแบบโชคเลยได้ไหมทีเดียวติดทีเดียวติดมั่นคง tier 2 นี่ครับเพิ่มความเสถียรนะ ผมอยากได้โชคกันดิตอนนี้ผมอยากได้โชคจริงๆนะครับเรื่อยๆครับโชคมาเอาหนึ่งมาก็ได้มาตอนนี้มารู้สึกอยากได้แล้ว <laughs> ขอโชคขอโชคโอ้โหแม่นยำ <laughs> เอาไปตัวสุดท้ายขอโชคเถอะขอโชคแค่โชคเองมามามา มั่นคง <laughs> สุดท้ายก็มาจบที่มั่นคงก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็เล่นมานานแล้วด้วยก็คงจะต้องนั่งขุดกันต่อไปจนกว่าจะได้ mythic ที่ไม่เคยได้ต่อเนื่องครับ เฮ้ย เฮ้ยใหญ่ๆ โอ้ เดี๋ยว โอ้ โอ้โห ผมขุดจนแยกออกอะ่ะคือก่อนหน้านี้มันก็มีสีแดงมาบ่อยๆนะครับแต่ว่าเป็นไอตัวตุ่นเนาะ <laughs> มันทำผมตกใจหลายรอบอยู่เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากกองมันค่อนข้างเล็กนะครับก็เลยไม่ได้ตกใจอะไรมากมายแต่พอมาตอนนี้โอ้โห สีแดงและกองใหญ่สันนิษฐานไว้อย่างเดียวเลยครับว่าคือ mythic จากเกาะนี้แน่นอนดูสินี่ครับ โอ้ น้ำหนัก784นะราคาก็ไม่ได้สูงนะครับนี่ฮะก็คือหัวกะโหลกเนาะถ้าเรามาดูที่คำอธิบายเนี่ยก็คือเป็นหัวกะโหลกศีรษะของ T-Rex นะครับคือทุกคนลองสังเกตที่เวอร์ชันนะตอนนี้ฮะ <laughs> ถ้าใครดูเวอร์ชันก่อนที่จะมาถึงตรงช่วงนี้เนี่ยหรือว่าช่วงแรกๆก็ได้ครับของคลิปนี้จะยังไม่ใช่ 1.5 นะอันนี้ผมเล่นข้ามเวอร์ชันมาเลยกว่าจะได้เจ้าอันนี้เนี่ยขุดแล้วขุดอีกก็ โอ้เป็น mythic อันที่ได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าอีเวนต์ก็ไม่มีต้องมาขุดเอาล้วนๆเลยและอีกอย่างมี mythic แค่อันเดียวด้วยครับในเกาะนี้โอกาสที่จะได้ก็เลยค่อนข้างน้อยนะครับก็แบ่งกับเจ้าตุ่นไปตัวนึงแต่ได้ตุ่นเยอะกว่านะครับ <laughs> อ่ะก็ได้มาแล้วอีกอันหนึ่งนะครับ พื้นที่ต่อไปเดี๋ยวผมขอเล็งก่อนนะดินแดนที่เลวร้ายก็ยังไม่ได้นะครับโดยเฉพาะหนอนนี่จริงๆมันน่าจะได้ง่ายนะแต่ผมไม่ได้เลยคนอื่นได้ก่อนส่วน permafrost ก็ได้แมมมอสไปแล้วเมฆดวงจันทร์ก็ยังไม่ได้นะครับแล้วก็น่าจะยากด้วยเพราะว่ามี mythic แค่ตัวเดียวต่อไปก็เขตร้อนนะครับเป็นเกาะใหม่เนาะก็ได้มาแล้วนะครับเป็นหน้ากากกันแดดชื่อนี่แบบ <laughs> เดี๋ยวผมเอาชิ้นนี้ไปเก็บในตู้เซฟก่อนนะครับไปรวบรวมคอลเลกชันกันฮะมาดูในคอลเลกชันกันครับนี่ ไหนๆผมก็ปักหมุดไว้หมดแล้วปักไปให้หมดเลยเรียบร้อยนะครับก็มี5ชิ้นด้วยกันจริงๆควรมี6นะถ้าผมไม่ขายไอ้นิวเคลียร์ไปก่อนก็จะมี6นั่นเองเคครับในที่สุดคลิปนี้ก็จบได้สักทีฮะเล่นมานานมากๆเล่นยันข้ามเวอร์ชันน่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะ ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม